รีวิว New Nissan Terra ขับก็ดี ราคาก็โดน ออปชั่นก็โคตรเยอะ แต่ทำไมขายไม่ดี รถอเนกประสงค์ Ppl ถือเป็นตลาดยุทธศาสตร์ของค่ายรถในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีการทำตลาดอยู่เพียงแค่ ห้า แบรนด์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าทุกแบรนด์นั้นน่ะยกให้รถ Ppl อยู่ในระดับเรือธงเลยนะครับ ซึ่งจะคอยเป็นตัวกำหนดมาตรฐานใหม่ๆ ไปสู่โมเดลอื่นๆ แม้ว่าคู่แข่งจะมีไม่มากนะครับ แต่ในการแข่งขันในตลาดกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งหากแบรนด์ไหนสามารถเรียกความเชื่อมั่นได้ ก็มักจะขายดีแบบติดลมบน ทั้งๆที่เมื่อพิจารณาดูที่ตัวผลิตภัณฑ์แล้ว บางครั้งนะครับอาจจะด้อยกว่าในหลายๆจุดเสียด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกและรีวิว Ppl ที่ได้ชื่อว่าเป็นม้ามืดที่น่าสนใจอย่าง New Nissan Terra นะครับ Minor Change เนาะตัวนี้มาพร้อมกับออปชันและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็มที่สุดในคลาสนะครับและราคาสุดคุ้มค่า แต่ทว่าทำไมขายไม่ดี ส่วนหนึ่งที่ทำให้ New Nissan Terra นะครับยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่า นิสสันเนี่ยเข้ามาแข่งขันในตลาดกลุ่มรถ Ppl เนี่ยช้าเกินไปนะครับ กว่าที่นิสสันเนี่ยจะตัดสินใจพัฒนา Ppl เข้ามาขายนะครับ เพื่อนๆแบรนด์อื่นก็กวาดยอดขายกันไปเป็นกอบเป็นกำแล้วนะครับจึงทำให้ฐานลูกค้าหรือว่าการสร้างความเชื่อมั่นในแบรนด์นั้นน่ะต้องการใช้เวลาอยู่พอสมควรเนาะพอถึงเวลาที่มีการปรับโมเดลใหม่ก็มักจะได้กลุ่มลูกค้าเดิมเป็นกระบอกเสียงให้นะครับในส่วนของ New Nissan Terra เนี่ยที่มาทีหลังเนี่ยนอกจากไม่มีฐานลูกค้าแล้วนะครับโฉมแรกที่เปิดตัวออกมาเนี่ยออปชันบางอย่างก็ยังเป็นรองคู่แข่งอยู่นะครับจึงทำให้กระแสของนิสสันเนี่ยติดลบหรือว่าดูต่ำไปเนาะทีนี้เรามาดูนะครับว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับนิสสันเนี่ยได้ทำการเปิด New Nissan Terra นะครับหรือว่าตัว Minor Change เนาะซึ่งบอกเลยว่าถ้าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับป่านนี้ยอดขายติดหนึ่งในสามไปตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าการปรับโฉมใหม่ครั้งนี้นะครับนิสสันเนี่ยได้ใส่มาเต็มนะครับแถมประกาศราคาที่ทำเอาเจ้าตลาดเนี่ยหรือคู่แข่งเนี่ยมีเคืองเลยนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะสามารถพิชิตใจและทำให้ลูกค้าชาวไทยเนี่ยเปิดใจได้หรือไม่นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับแบรนด์อื่นเนี่ยเขามีฐานลูกค้าหรือว่ามีคนที่ใช้รถกลุ่มเนี้ย Ppl เนี่ยตั้งแต่แรกนะครับไม่ว่าจะเป็น Fortuner Pajero หรือว่า Everest นะครับตัวนี้เขาก็ทำตลาดมานานแล้วหลายปีเนาะมาดูในส่วนของเรื่องดีไซน์ที่ปรับใหม่นะครับแล้วก็ออปชันที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับบทความนี้นะครับเราจะมาพูดถึง New Nissan Terra Minor Change นะครับมีความสนใจและสมรรถนะการขับขี่ที่สัมผัสได้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยการปรับโฉมใหม่ครั้งนี้นะครับนอกเหนือไปจากดีไซน์ที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้นนะครับจากไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี นะครับก็คือมี แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับที่มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติในทุกรุ่นย่อยนะครับและมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ในรุ่นท็อปนะครับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว แอล อี ดี Light Guide เส้นคู่นะครับแล้วก็และฝาประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ด้านใต้กันชนนะครับหรือเรียกว่า Auto Lift Gate นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆก็คือการปรับปรุงเบรกใหม่นะครับจากเดิมที่ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับเปลี่ยนมาเป็นดิสเบรกเนาะและมีการขยายจานเบรกให้ใหญ่ขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งหลายท่านคง ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจานเบรกของ New Nissan Terra เนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มของรถ พี พี วี เลยนะครับอ่ามันจะส่งผลถึงเรื่องสมรรถนะของการขับขี่และความปลอดภัยความมั่นใจในการขับขี่มากที่สุดนะครับ นอกจากนี้แล้วในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับยังมีการอัปเกรดใหม่ เสริมยางกันกระแทกที่ติดระหว่างตัวถังและแชสซีมากถึง สิบ จุดนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมันเงียบนุ่มมากยิ่งขึ้น และภายในนะครับบอกเลยว่านี่คือสวรรค์ของนักเดินทาง เพราะ New Nissan Terra นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายที่ครบครัน เริ่มจากนะครับอย่างแรกคือจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วนะครับพร้อมรับรอง Apple CarPlay แบบไร้สายได้ รวมถึง Android Auto ด้วยนะครับและยังมีแท่นชาร์จไร้สายแบบ Wireless Charging ให้ด้วยนะครับและที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือชุดเครื่องเสียงลำโพงจาก Bose นะครับแปดตำแหน่งพร้อม Amplifier นะครับถือว่าพรีเมียมมากๆเลยนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงชุดนี้ โดยห้องโดยสารนะครับยังมีความกว้างขวางสะดวกสบาย และสามารถปรับพื้นที่ในห้องโดยสารและห้องเก็บสัมภาระเนี่ยได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ โดยเบาะแถวที่สองนะครับจะมีฟังก์ชันเราเรียกว่า Auto Tumble Seat นะครับที่สามารถพับอัตโนมัติเบาะแถวที่สองนะครับแค่กดปุ่มจากสวิตช์นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงของผู้โดยสารแถวที่สามนะครับตัวนี้ก็ทำให้การใช้งานมันสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับอีกทั้งนะครับมีการออกแบบเบาะแถวที่สามเนี่ยยังเป็นแบบ Theater Style Seating นะครับที่ช่วยลดการบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ที่นั่งแถวที่สองและแถวที่สามนะครับทำให้รู้สึกโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับที่เพดานยังมีจอ Wide Screen ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังสามารถสตรีมมิ่งช่องโปรดเช่น Netflix YouTube ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ และออกแบบให้มีการชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารแถวที่สาม โดยมีทั้ง ยู เอส บี Type A สาม จุดนะครับและ ยู เอส บี Type C เนี่ยสองจุด มีจุดชาร์จเยอะที่สุดในรถระดับเดียวกันเลยนะครับสำหรับเครื่องนะครับปรับจูนใหม่แม้ว่ายังจะใช้เครื่องยนต์แบบเดิมนะครับก็คือเป็น วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที นะครับขนาด สองจุดสาม ลิตร Twin Turbo ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด แต่มีการจูนระบบส่งกำลังใหม่นะครับซึ่งให้อัตราเร่งในการออกตัวและเร่งแซงเนี่ยที่ดีขึ้นรวมไปถึงความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ที่ทำได้ smooth ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแถมยังมี manual mode ให้ใช้งานด้วยนะครับตัวนี้นะครับรับรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ และก็ บี ยี่สิบ นะครับโดยทางโดยนิสสันเคลมว่าอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าโฉมเก่านะครับแต่น่าเสียดายตัวเนี้ยไม่ได้มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับต่อมาระบบความปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญของ New Nissan Terra นะครับ Minor Change ตัวนี้ที่มากกว่าใครเพื่อนไม่ว่าจะเป็นระบบเทคโนโลยีกล้องมองภาพอัจฉริยะรอบทิศทางนะครับเทคโนโลยีเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนอัจฉริยะเทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เทคโนโลยีเตือนรถในมุมอับสายตาเทคโนโลยีตรวจจับวัตถุขณะถอยหลัง เทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง เทคโนโลยีเตือนผู้ขับขี่เมื่อรู้สึกขาดสมาธิหรือเมื่อยล้านะครับ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีอื่นที่ช่วยให้ทุกครั้งในการขับขี่เนี่ยมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นแบบ Passive Safety เช่น เทคโนโลยีช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เทคโนโลยีควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัจฉริยะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี แอล เอส ดี ถุงลมนิรภัย อาร์ เอส อาร์ หก ตำแหน่งนะครับสำหรับสมรรถนะการขับขี่ด้านอัตราเร่งของ New Nissan Terra ใหม่เนี่ยครับอาจจะไม่หวือหวา มีอัตราเร่งที่แรงเหนือกว่าคู่แข่ง แต่เป็นรถที่ขับง่ายเนื่องจากอัตราเร่งไม่พุ่งไม่กระชากมาก การขับขี่ในเมืองจึง smooth และนุ่มนวล แต่จังหวะเร่งแซงก็ต้องเผื่อระยะกันหน่อยนะครับ ซึ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อรถมีความเร็วลอยตัว ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นค่ายไหนๆก็หนีกันไม่ออกอยู่ดีนะครับ ช่วงล่างเป็นอะไรที่ดีงามสำหรับนิสสันมากนะครับ เพราะว่ามีการปรับเซตช่วงล่างใหม่ให้ New Nissan Terra เนี่ยครั้งเนี้ยคือลงตัวมากนะครับ ก็คือมีความนุ่มหนึบนั่งสบายไม่แข็งกระด้าง อีกทั้งเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนะครับ ยังมีอาการโยนเนี่ยที่น้อยลงกว่าหลายๆแบรนด์นะครับ แต่ก็ยังมีย้วยๆอยู่บ้างนะครับ ตามสไตล์ของรถยกสูงแบบ PPV นะครับ ระบบเบรกและระบบความปลอดภัยนะครับ คงไม่ต้องพูดถึงอะไรมาก เพราะว่าจากสเปคก็เห็นอยู่แล้วว่า ถือว่าเป็นที่สุดในคลาสแล้วนะครับ ซึ่งจากการได้สัมผัสและทดลองเนี่ยบอกเลยว่าระบบต่างๆเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วและช่วยเหลือการขับขี่ได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงตัวนี้นะครับ บทสรุปนะครับสำหรับ New Nissan Terra ตัว Minor Change นะครับ ถือว่านิสสันเนี่ยแก้เกมมาดีมากนะครับ ถือว่า New Nissan Terra ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน PPV ที่น่าสนใจเป็นอันดับต้นๆนะครับ ด้วยออปชันที่เกินคลาสและราคาที่สุดคุ้มนะครับ เมื่อเทียบกับยี่ห้อหรือว่าแบรนด์อื่นๆเนาะ ซึ่งเหมาะกับกลุ่มครอบครัวยุคใหม่นะครับที่ชอบเทคโนโลยีและเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักนะครับ เรียกได้ว่าจะออกทริปเมื่อไหร่ หากคุณได้เดินทางไปกับ New Nissan Terra เนี่ย คุณจะได้รับความสุขและความสนุกสนานตลอดการเดินทางเลยนะครับสำหรับราคาของเจ้า New Nissan Terra Minor Change ตัวนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับสำหรับรุ่นย่อยแรกนะครับจะเป็น สองจุดสาม อี นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับ New Nissan Terra นะครับ ต่อมาเป็นตัวกลางนะครับ เป็น สองจุดสาม วี แอล นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็น เป็นตัว สองจุดสาม วี แอล ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับ สาม รุ่นย่อยเนาะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ตามความเหมาะสม หรือว่างบประมาณที่ที่เล็งไว้เลยนะครับ ผมมองว่านะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวท็อปสุด แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มสุด มีระบบเทคโนโลยี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายเนี่ยรวมทั้งขับเคลื่อนสี่ล้อได้ด้วยเนี่ยสามารถที่จะไปได้ทุกเส้นทางนะครับ ตัวท็อปอย่าง สองจุดสาม วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ คุ้มค่าและถูกกว่าหลายๆแบรนด์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิว New Nissan Terra ก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจและเลือกซื้อ New Nissan Terra อยู่นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ไอเดียหรือว่า ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถที่มาแชร์ประสบการณ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ช่อง USEDCAR CHANNEL By ตลาดรถคุณภาพด้วยนะครับ หวังว่าคลิปหน้าเราจะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ วันนี้ USEDCAR CHANNEL By ตลาดรถคุณภาพนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ